ติดโลมครับนี่เดี๋ยวจะใช้ไมโครดึงครับ พี ซี หกสิบครับนี่โอ้ พี ซี ร้อยหกสิบครับ มาดูว่าจะขึ้นไหม จำเพาครับนี่
อย่าแต่หู
เอ้าเดี๋ยวหนึ่งสองสาม
อย่าหูบักนั่นน่ะขาด ให้สัญญาณเนี่ย
ตำเด้อบอกมือ
ให้สัญญาณเนี่ย
เอาให้สัญญาณนะสิล่ะ
ไป
บอกว่าสิขาด
บอกให้ไป
โซขาด
ขาดขาดขาดจ่อย
โซขาด โอ้ยตีนบัก
มันยังดำดำ
โอ้ยดำดำ โซขาด โอ้ติดคักวันนี้บ่ไปเลย
ใช่อยู่หลักสร้างอยู่ไก่
มันตกบักอันนั้นดิ โซขาดเลยครับ
ตัดตัวนี้ออกเลยนี่
นี่ได้ไปให้สร้างนี่เฮ็ด
เออสร้างมันอยู่ไก่
บ่นี่ปลดนี่ใส่เอานั่น
ว่าแต่สิมา
คอนั่นเลย
ดึงตั้มที่ขึ้นหยัง
ใคร ใครได้คางนี้มันหลาย กันคางนี้น้อยบ่พุ่งไปหุ่นดิ
ดีดเนาะ
ดีด
โอ้ยหน้าแตกดิ
แตกกระจก
บอบอเบี้ยวเหรอตัวนั้นเบี้ยวเหรอ ไอ้ดำเปิด
ยังเบี้ยว
แม่โคสู้เอา
มันเป็นยังดอกแม่งคันซี่มันตัวนี้
มีมีก่อนอยู่บ่
บ่แล้ว เอากุญแจก็ได้ตัว
โจมบ่
ฮะโจมเอา
ตกหลุมมันน่ะ
ก็ลุ้มตัวนี้สิมันสิขึ้นบ่มันเป็นบักเลย ดึงไม่ขึ้นครับนี่โซ่ขาดครับเดี๋ยวจะเปิดข้าง ติดกระโปรงเลยครับ <laughs> มันจะแค่
มันเสียแล้วมันดึงอีกก็ได้เด้บีบใส่กันเลย
โว้ยพอได้เราเอาไปสั่งกิโล
กันเลย
<laughs> มันจะแค่เซ็งเลย
นี่กูเปลี่ยนเอาในเส้นเหลือง
รถจะขาดเลย
เออ
รถขาดแล้ว รถขาดแล้ว
ไปไปยังตั้ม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 
บอกเลขบ่ต่ำต่ำ
ไอ้โตนไฮโล ตำตำ
โยนก่อนทีมอีก บอกเลขบอกเลขยังไงต่ำต่ำ บอกเลขกันเสยไหม เออเปิดฝาขางดับเต้นต้นกันแล้วไป
เออ
ไอ้รุมไม่โคเด้ก็หู
กันลุ่มไม่โค
ไอ้เพียงไหน เพียงมันพับก็ได้นั่นใส่ก็ได้
เหยียบเลยเหยียบ
อย่าไปแง่เร็วเร็วเร็วได้ปะนั่น
โอ้ยน้ำมันในรถนี่ขาด
เหยียบเกิน
เหยียบเลย
เหยียบเกิน เหยียบเกิน
ยังกระดอก
เกินมันเปิดฝาขางว่าเป็นยังดอก
ยังยังยังไงก็คน
กันเปิดตะกี้พวกขาดเลย
บ่คืนดอก เอาดำลง
เอาดับลง น้ำมันขาดเลยเดาเลย
บ่คอยยังเดา
เดาเดา ไอ้เจ้า เห็นจากไหน
เอาดำลง
ยืดวะหน่อย
โยกที่ล่ะ
บอเอามือไปโก้งดำลงมา
เอาดำลง โยกที่ล่ะใส่เกียร์ที่ล่ะ เดิน ยึกยึกกัน เออนั่นละง่ายๆเลยสิล่ะโอ้ย เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาลงเดี๋ยวโยกเดี๋ยวนะใส่เกียร์นี่ ได้เป็นยังสิบ่ได้ ก็ลงแล้วก็จะมาโยกโอ้ย โอ้ขึ้นดินคากแต่นอกข้างในรถ
คือพอเคลียร์ดินแน่นี่บอกเลย
ระวังไฟเด้อ
พ่อพ่อไปใส่ละ ไปไป ย่างละบัดนี้สิไป โอ้สิสิเดินหน้าสิถอยหลังเลย เอาคือประเทศหัน <laughs> ถอยมา
เอาแล้วบัก
เสียหลักเสียหลัก ขึ้นยังมาทันออกอยู่
ไปพูด
โอ้แต่ขอ
อีก
ห่วงขาด
อีก
เอาเลยเอาเลย ไปไป
อีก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 
อ่านั่นละ เอกเอก เอกเอกเอก เอกเอก อ่า